สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่า channel Step Thep นะครับอยู่กับเทพนะครับ วันนี้พอดี มี พี่ผมคนหนึ่งนะฮะเป็นพี่สุดที่รักนะฮะกำลังจะไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะฮะก็เลยกะว่าจะเซอร์ไพรส์เขาซะหน่อยนะฮะ ก็วันนี้เราจะมีคนร่วมขบวนการนะฮะเป็น เอ่อ คนแรกนะฮะซิกสี่ท่ายากนะครับ คนที่สองนะครับ ลุงแรมซี่รัตพลงานชงนะฮะ แล้วก็เป็นลุงตั๊กสะดวกทุกงานนะฮะ แล้วก็เป็นพี่เลสวยใช้ไงวะ ใช้ไงน่ะ <laughs> แล้วก็ แล้วก็ของจูจู้ได้หมดเออได้หมดอะไรก็ได้ เออแล้วก็ของพี่เบลอะไรนะ ของพี่เบลอะไรนะ ของพี่เบลอารุมเจ้า ขอหน้าประจำขอท่าประจำหน้าหน่อย กินข้าวก็ทำได้
บอกขอพื้นที่ส่วนตัว
อืม อ่า <coughs> ผมจะสัมภาษณ์ทีละคนนะฮะอ่าพี่เนมครับ พี่เนมมีอะไรจะฝากถึงพี่สายป่านหรือไม่หรือเปล่าฮะ
เดี๋ยวรู้กัน
อ่าพี่ซิก
เดี๋ยวรู้กัน
พูดอะไรซะหน่อยฮะ พี่ป่าน สำหรับจ้าโอเค พี่ตั๊กมีอะไรจะพูดถึงพี่ป่านไหมฮะ
เดี๋ยวตามไปกินเหล้า
<laughs>
พี่ซื้อไว้แล้ว
ซื้อที่นู่นซื้อที่นู่นโอ้พี่เลเมียจะพูดไหมครับ
เดี๋ยวตามไป
ได้จัดไป
เดี๋ยวที่พักให้กูด้วย
ไม่ใช่เหรอพูดอะไรเดีย
เออ อ่ะ
สำรวจอะไรเล่าบวยใช่ไหมเห็นบอก
เราบวยใครเราบวยใครเขาซื้อกันเขาให้
เฮ้ย เรายังมีประเด็นกันอยู่ว่าเราอ่ะ
บอกว่าจะบอกสูตร
เราให้รัฐพลงานชงกัน
เรายังมีประเด็นกันอยู่ว่าเรา
อีกคนหนึ่งกำลังทานข้าวนะฮะ เราคงไม่ต้องถามนะ
ขอกินข้าวก่อน
ไม่เรียกว่าไงคะ
<laughs>
ยังยังไม่ได้กินบ๊วยในในในเหล้าเลย
ผมรู้ว่าเจน่าจะชอบนะเซอร์ไพรส์นี้เดี๋ยวเจอกันนะ ระหว่างรอเหยื่อนะฮะ ใช่
ส่งไปหนึ่งร้อยบาท
เสื้อตัวเดียวกันด้วยนะ
ส่งท้ายใส่แดง
ออกมา
โอ๊ยสงสัย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวอะไรคือชมดนตรีสุดสุดคืออะไรวะ นี่มันต้องแบกมาด้วยใช่ไหม
แล้วดูชื่อแต่ละคน
ตายแล้ว แล้วดูเลือกรูปมา
สวยๆนะงาน
ไปตรงนู้นนะไปตรงนู้น
สัมสัมภาษณ์หน่อยฮะรู้สึกยังไงบ้างครับเจ๊
โอ๊ย
รู้สึกยังไงบ้าง
ใจ เล่นอะไรวะ ขอบคุณนะ
มาส่งเจ๊ไงเซอร์ไพรส์หน่อย
ฉันใส่เสื้อตัวเดียวกับในรูปเลย
ไอ้ เป็นไงคนเลือกคนเลือกมีรสนิยม
อ่ะถ่ายรูปกัน
เฮ้ยที่จริงอ่ะจะหาเป็นผ้า เป็นผ้าจะได้พับพับพับแล้วแบบไปกางตรงไหนได้
เผื่อไว้กลางเต็นท์ไว้เผื่อกลางทาง
เดี๋ยวมันไม่อบตเลยนะ
อ่ะ เจ๊ขอถามหน่อยนะครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับคุณรู้สึกยังไงกับงานระดับอบตครับผม
เป็นงานที่อลังการงานสร้างและใช้การลงทุนมากเลยนะคะเนี่ย
อ่ากราฟิก graphic design ฟรีครับผมทำเองนะ
คุณเหรอคุณคุณคุณ graphic design เหรอ
อันนี้เขาเป็นอันนี้คือเป็นสไตลิสต์นะฮะ
สาลิต
สไตลิสต์
จะมีคนหัวบีบก่อนหัวบีบ
คนต้นคิด
อันนี้เป็น
คนต้นที่ก็แล้วกระจายงานต่อยอดกันมา
เครียดเลยเครียดเลยคืองานเร่งงานด่วนมาก
พี่สาวเราคนต้นคิด
ขอบคุณนะพี่เลโอ้โห เดี๋ยวหนูใส่กระเป๋ากลับไปด้วย
พับได้นะพับได้นะเอาไปเลย
ม้วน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 
มันจะเป็นท่อนอย่างนั้น
ไม่แต่มันจะต้องโหลดนะอย่างเงี้ย
บ้าบอ
ไม่ไอ้ท่อนนี้เอาขึ้นได้ใช่ไหมไม้เนี่ย
คือแชทมาขอรูปกันไม่ต้อง
มันเป็นท่อไม่เป็นไรมั้งไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้จริงๆพับไปก็ได้นะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
แล้วมากันยังไง
พี่เนี่ยจริงๆพับไปก็ได้นะ
เชี่ย
เออ
เดี๋ยวนะพี่ถึงกี่โมงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ อยู่ตอนรับ
อ่าผมถึงคนแรก
ตีสอง
ไม่
อ๋อ
ออกมาตีสอง
มาถึงตอนเที่ยงคืน
พี่ป้าผมถึงคนแรกถึงสามทุ่ม
เทมานอนอยู่แถวนี้
อ่า
ที่จริงอ่ะที่จริงมีเพลงบูมด้วยนะ
แต่ว่าเกรงใจ
เออ
มีเพลงบูมด้วย
คิดไปแล้ว
<laughs>
จะดัง จะดังไหม
เอาเบาก็ได้พี่
ที่สนามบินใช่ไหม
เฮ้ยก็กล่าวว่าเฮ้ยคนน่าจะ
อ๋อไม่ต้องห่วงปานกล้องวงจรปิดบันทึกไปแล้ว
<laughs>
แต่บ้านบ้านแต่บ้าน
ไม่ใช่พรุ่งนี้ลงข่าว
ไม่
ลงเด็ดสะเก็ดข่าว
เพลงเพลงบูมอันนี้อันนี้พี่ซีเขาคิดมา พี่ซิกบอกเตรียมเตรียมเก็บตังค์ไปหาพี่ป่านแล้ว
อันนี้พี่ซีเขาคิดมา พี่ซีเขาคิดมา
เออเก็บตังค์ สายป่าน
แต่ปาน
สายปาน
อยู่ไหน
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 อยู่นู้น
เนียนเก่งชวนง่ายไปได้ทำมาแล้ว
เรียนเก่ง
คำ
<laughs>
ไม่ ไม่ ไม่ต้องห่วงปานคำนี้จะหลอกหลอนเราไปอีกนานไอ้สายป่านอยู่ไหนเนี่ย
<laughs>
แต่ปานอยู่ไหน
ตายแล้ว
ไม่รู้ตอนที่เปิดเจอครั้งแรกรีบแถรีบแท็กเลยอะ
ใช่เราเอาไปเล่นกันด้วย
งานระดับอบตนะ
แล้วก็เล่นกันยาวๆ
ประเด็นคือใหญ่มากนะเอาจริงๆมาแบบ พองฉัน
งานรับปริญญาไม่ใหญ่เท่านี้เลย
พี่ พี่ปานพี่ปานตอนแรกจะใหญ่กว่านี้อีกนะ
โดนเบรกไว้ก่อน
ทีแรกทีแรกยังไม่เห็นรูปเลยทีแรกคิดว่า เขาถ่ายมาที่อะไรกันเปล่าวะ
เซอร์ไพรส์
ตอนแรกเลยบอกเอาสูงสักสองเมตรมึงไปแขวน
สองเมตรไม่สองเมตรครึ่ง
ไปแขวนหน้าตึกนี่นะ
พี่เลบอกเอายาวสองเมตรครึ่งสูงร้อยสูงหนึ่งจุดห้าเมตร
สูงร้อยห้าสิบเออ
ก็คือถ้าเกิดถือนะบังหน้าพี่ซิกเลย
มันก็จะบังหัวฉันเลยแบบไม่ได้เพื่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เนม
ครับผม
เดี๋ยวพี่เนมพับเสร็จใช่ไหมเดี๋ยวให้พี่เลเป็นคนส่งมอบ
ไอ้เหี้ยพับพับเป็นสามเหลี่ยมธงชาติได้ไหมล่ะ
เออ
มีไงท่อนอีกเนี่ยได้ป่ะสามท่อน ไหวไหม
แต่คนมาส่งคือแบบเทกีตากันมากแม่แม่แม่จ้า
เฮ้ยไม่ได้แหก
ไม่ได้แหก
แค่ไม่ได้นอน
ไม่ได้แหกยังไม่ได้นอน
สาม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 นี่นี่นี่เดี๋ยวสามสามสามดีกว่าไหวไหม
พี่เนมเขานี่
ไม่ไหวไม่ไหว
สำรวจไอ้นี่เลยนะเจ๊
ไหว
พี่เนมเขาสำรวจเหล้าเวียข้างล่างเต็มเลยนะ
ได้เล็กอีก
อันนี้เป็นผลพลอยได้หรือเปล่าเนี่ย
อย่าพูดอย่างนั้นเราเป็นคนพื้นที่
เออ
สรุปเหมือนน้องไม่ได้นัดอะไรหรอก ฉันเข้าไปหาน้อง คนน้องคนดินคือคนนู้น
เราอยู่ต่อ
เดี๋ยวก็บ๊ายบาย
อ่ะ ไปคุณน้อง ไปแม่
ส่งมอบนะครับคุณส่งมอบนะครับครับผมอ่า
background ดิ background background
เข้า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 ทุกคนทุกคน
เสนอหน้าเป็นการเสนอหน้า
ถ่ายวิดีโออยู่ถ่ายวิดีโออยู่เอาเลยเอาเลยถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวแคปเอา อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูเพลงแล้วกัน
จะไปใส่ซาวอะไรเนี่ย
อ๋อไม่ต้องห่วงครับ
เจไม่ต้องห่วงนะตั้ง
ความคิดสร้างสรรค์
ตั้งแต่เมื่อคืนนะผมถ่าย vlog รอไว้แล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวส่งให้ดูทีหลัง
เขาถ่ายมาตลอดเลย
มีเยอะ
อ๋อเบื้องหลังใช่ไหม
เออ
นี่แหละ
อืม
เบื้องหลังเขาสองคน
<laughs>
เขาอยู่กันสองคน
ชายฉกรรจ์อยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ขอบคุณนะ
ทางปลอดภัย
ไม่
ไปนานเลย
เตรียมห้องรอด้วยเดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ใช่
ยินดีต้อนรับตังก่อน
พวกเราเตรียมเก็บตังค์ก่อนนะ
อืม
นะเก็บตัง
ตาม
อยาก
ก่อนนะคะ
ไป
ไป
มาก็มานอนได้ถามแล้วนอนได้ใช่เดี๋ยว tag team ไปเดี๋ยว
ใช่ใช่เดี๋ยวนะกี่คน
tag team ไปแต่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 นอน
อืม
ได้แบบน่าจะประมาณสักสามคนนะ
ฉันเก็บกักไว้ แต่ว่าจะไม่ไปก่อนนี่แหละ
<laughs> อืม
บอก
ต้องกักไว้ใส่ตังค์
บอกจะพยายามพยายามเก็บตังค์ภายในสองปี
สาย สายพังซัง
ก่อนก่อน
ใส่ผัง
ก่อนที่ให้มันเปิด
สายพังสายพัง
ให้มันเปิดวีซ่าเถอะ
สายสายพังซัง
อยากจะไม่มีที่นอนไงไม่ใช่อะไร
ใส่ถังเหรอ
วิวิลอกุวาเกโซโยเบีย
ใช่ มาจากนี้
ไม่สั่งไม่สั่ง
อืม อ่าพี่สายปัง ขอให้เดินทางปลอดภัย <laughs> เราพูดเพลงสำเนียงญี่ปุ่น
คนคนจีนนะ
เหมือนจีนมากกว่าเหมือนเจ๊กอ่ะเราอ่ะ
เหรอ ก็
พูดเหมือนเจ๊กอ่ะเจ๊กปะเนี่ยลูกเจ๊กเปล่า
เออ ก็ลูกเจ๊กไง
เออลูกเจ๊กนี่หว่า
ก็บังคับบุรุษว่ามาจากเมืองจริงไง
อืมจีนแปะ
ลองมาล่ะหรืออยากลองมาล่ะ
ไม่เอาเหม็ง
<laughs> เออ
ใช่ ก็
งั้นเราส่งปานเสร็จแล้วเราไปกันเถอะ
เดี๋ยวแม่
เป็นไงเจ๊เป็นไงเจ๊เซอร์ไพรส์ไหม
ปานจะได้อยู่กับแม่
เซอร์ไพรส์มากตกใจมากจริงๆทีแรกคิดว่าพี่
หมายถึงว่าตกใจตกใจที่กลางป่า
ไม่ตกใจที่มากันหมดเลยเนี่ย ทีแรกก็คิดว่าพี่เลมาคนเดียวทีแรกก็ไม่คิดว่าพี่ตั๊กมาด้วยแล้วก็อ่ะพี่เลเขามาคนเดียวอ่ะเออพี่ตั๊กก็มา
เอาก็ต้องมาแหละเออ
ไม
พยายาม่เดินตามหลังพี่เทพกับพี่เนม รีบเดินมาเดี๋ยวเขาเห็นเดี๋ยวเขาเห็นเขาไม่เห็นหรอก
ไม่ จริง
พี่ปาน
ไม่เห็นป่านมองสายตาสั้น
พี่ปานรู้ไหม พี่ปานพี่ปานรู้ไหมผมคิดมุกโบบามากหลายอันเลยนะตะเกียเนยกับพี่เนมใช่ไหมมันมีลิฟต์แก้ว เอ้ากูขึ้นบันไดเลื่อนมาถ้าพี่ป่านน่ะลงลิฟต์กำลังขึ้นขึ้นลิฟต์แก้วมาไอ้ที่ชิบหายเลยนะ เดินกำลังเดินไปกำลังกำลังกำลังเดินไป
จากทางนู้นด้วย
ทางนู้นผมเพิ่งมาจากทางนู้นกัน
ดีแล้วไม่เจอกันอ่ะ
กูใช่กลัวเหมือนกันว่าเฮ้ยกระป่าจะเดินมาทางนู้นตอนนี้
พอตาทักมาบอกอ๋อมากินข้าวเช้าที่นี่
โบ๊ะเลยโบ๊ะเลย
เออ
ไม่คอมอีกแล้วโบ๊ะ
แค่รวมตัวมากินข้าวเช้าเฉย
ไม่ ไม่น่าเชื่อเลย
ไปเราไปหวัดดีแม่ปั่น
ครับแม่ครับ
ทุกคนนะทุกคนครับทุกคนครับขอขอ bye bye พี่สายป่านหน่อยครับ bye bye
ไว้เจอกันที่ญี่ปุ่น เก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์ให้ได้ภายในสองปีนะคะ
เก็บตังค์ก่อน
ในในในสองปีจะไปให้ได้นะ
ซื้อซื้อเหล้าตุนไปด้วย
ถ้าไปหลังจากนี้เดี๋ยวไม่มีที่พัก
ซื้อเอาตุนไปด้วยเดี๋ยวจะไปหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเซียนไงเซียนแบบ
ป่านพูดให้น้องหน่อยดิอย่าลืมกดไลค์กด
ไปร้านไหน
subscribe
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคน
ไม่มีช่อง
แต่ปาน